สื่อไต้หวันเผยมีคนออนไลน์ประมาณ สองแสน คน เพื่อซื้อตั๋ว BLACKPINK พร้อมๆกัน คอนเสิร์ตกระแส BLACKPINK ของสี่สาว BLACKPINK ในไต้หวันแรงมาก โดยสื่อไต้หวันรายงานว่ามีแฟนๆชาวไต้หวันที่ออนไลน์พร้อมๆกันกว่าประมาณ สองแสน คน ออนไลน์เพื่อซื้อตั๋วพร้อมกัน และขายหมดภายใน หนึ่ง นาที คอนเสิร์ตมีบัตรเข้างานทั้งหมด สี่หมื่นห้าพัน ใบ และบัตรก็หมดเกลี้ยงเรียบร้อยแล้ว ความนิยมของ BLACKPINK หยุดไม่อยู่ ณ สนามกีฬาแห่งชาติเกาสงในไต้หวัน